ครับสำหรับ KITTY THE KILLER นะฮะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ที่ได้ร่วมงานกับคุณลีทองคำนะครับ ซึ่งบทบาทก็ไม่เหมือนกับภาพยนตร์เรื่องแรกของลุงการนะครับ เรื่องนี้ก็ รับบทที่ได้รับหน้าที่และรับมอบหมายนะครับ ให้มา นะฮะให้มา จ่ายงานแล้วกันให้กับเหล่าคิตตี้นะครับออกไปทำภารกิจ ซึ่ง องค์กรของเรานะฮะเอเจนซี่เนี่ยดำเนินการมาเป็นหลายร้อยปีแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะทราบก็ต้องวันนี้ได้ชมแล้ว แล้วก็สำหรับผู้ชมวันที่ 22 มิถุนายนครับ
โอเคค่ะ ก็จะได้ชมกันแล้ว อยากทราบแบบว่าประสบการณ์ระหว่างการถ่ายทำเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังค่ะพี่เต๋ามันขนาดไหนเห็นพี่เต๋าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่แบบคิวบูมันไม่เหมือนกับเรื่องก่อนๆที่พี่เต๋าเคยเล่นมา
คือจริงๆผมว่าคนดูน่าจะรู้สึกเหมือนผมเวลา ที่เราใช้คิวบูเป็น real action เพราะว่าตัวเราเล่นเองแล้วก็มีการฝึกซ้อม มีการพูดคุยกับทางทีม stunt ครับผู้กำกับผมว่าจริงๆแล้ว สำหรับหนังไทยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับให้เทียบเท่านะครับกับบรรดาหนังต่างๆในโลกนี้นะครับสิ่งสำคัญคือมันเป็นเรื่อง ของเขาเรียกว่าความคิดนะครับที่จะบวกกับแฟนตาซีแล้วอย่างที่บอกคือผมโตมากับหนังการ์ตูนอะ เวลาที่มันมีพวก comic มีพวกการ์ตูนเข้ามาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความตื่นเต้นแล้วก็ ต้องขอบคุณลีขอบคุณนักแสดงทุกคนมากๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยจากผมเป็นดาราไทยนะครับเล่นหนังไทย ยาวนาน30กว่าปีแต่วันนี้ผมได้ เป็นดาราหนังสือการ์ตูนด้วย ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนเล่มแรกในชีวิตก็ต้องขอบคุณว่า มันน่าดูแล้วมันเท่มากแล้วก็อยากจะให้ชมนะครับซีนแอคชั่นที่พวกเราตั้งใจทำ กันจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณน้องๆนักแสดงเล่นกันตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนนี้เป็นเริ่มเป็นสาว
ตอนนี้โตแล้วเหรอคะ
โตแล้วครับสมัยก่อนยังตัวแค่นี้
3 ปี
ตอนนี้เป็นสาวแล้วต้องถามว่ามีแฟนหรือยังด้วยนะครับ
พี่เต๋า
<laughs> มัน อยากให้ทุกคนชมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในงานของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เต๋าถามถึงสองพระนางคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะถามถึงประสบการณ์ในการถ่ายทำเรื่องนี้มีความยากง่ายบ้างมีฉากไหนที่แบบรู้สึกยากจนน้ำตาไหลไหมอะไรแบบนี้
ค่ะก็เรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นเรื่องแรกของพลอยนะคะ ก็เรียกได้ว่ายากทุกฉากที่เล่น แต่ว่ายังดีที่เราได้เล่นร่วมกับนักแสดงมืออาชีพหลายๆคนนะคะ อย่างพี่เด่นคุณหรือพี่เต๋าที่แบบว่าเล่นแอคชั่นมาแบบเก่งมากๆอยู่แล้ว ก็เหมือนแบบค่อยๆเก็บวิชาไป ก็รู้สึกโชคดีที่ได้ร่วมงานด้วย แล้วก็ทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากจริงๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นพลังของฉากแอคชั่นของทุก จิตหญิงสาวจริงๆอ่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามกัน
ก็ความยากไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่แต่ว่าสนุกมากกว่า เวลาถ่ายทำซีนแอคชั่นอะไรเงี้ยครับจะสนุกมากๆ เพราะว่าคิว เขาวางมาดีมาก ได้ทีม stunt เก่งมากๆ แล้วก็ได้ทีมกำกับการแอคชั่นได้ดีมากๆ แล้วก็ถือว่า perfect มากๆครับในการแอคชั่น
ขอบคุณค่ะ มาทางด้านนี้บ้างพี่พัฒน์คะเห็นบอกว่าเป็นรับบทเป็นพนักงานออฟฟิศที่ไม่ธรรมดา เพราะว่า
โอ้
มีส่วนเข้าไปพัวพัน
ไม่ใช่ รับบทเป็นคุณหว่องค่ะเขาเป็นนักฆ่าชาวญี่ปุ่นค่ะคุณ
อาคุณวง เข้ากับหน้าเขาขออภัยค่ะ เข้ากับหน้าของเขาขออภัยค่ะ
ถามถึงบทนี้หน่อยค่ะคุณพัท
ครับผมตอนแรกผมก็งงว่าผมเป็นพนักงานออฟฟิศด้วยเหรอ
น่ารัก
ครับผมก็
แซวเล่นหยอก
ไม่ได้เป็นนักฆ่าด้วยครับแต่ว่าเป็นคนสั่งนักฆ่าอีกทีหนึ่งก็คือเราเนี่ยเป็นคนเหมือนกับอย่างอากุงเนี่ยเขาเป็นฝั่งพระเอกเนาะเราเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องมาแย่งชิงของสำคัญของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็เป็นคนที่แบบจัดการเป็นเหมือนนายหน้า
อ๋อ
ทำนองนี้ในการแบบส่งมอบของอะไรเงี้ยครับ ครับผมก็จริงๆสำหรับบทนี้ก็เป็นบทที่ยากประมาณหนึ่งครับด้วยความที่พอมันไม่ได้ลงไป เป็นตัวเองเนาะมันก็จะมีความยากของมันเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ดูโหดดูน่ากลัวอะไรใช่ก็จะเป็นยากตรงนั้น
ถามถึงสาวๆ KITTY THE KILLER ทั้งหลายเลยดีกว่าค่ะ ชื่อแบบว่าลีน่าทีน่า นีน่าเยอะมากโอ้โหจำยากมากเลยนะคะ ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการมารับบทเรื่องนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆ เพราะว่านี่คือแอคชั่นเรื่องแรกของหนูแล้วก็ ช่องนี้หนังไทยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามดูค่ะ
โอเคค่ะน้องคนอื่นๆล่ะคะ
ค่ะ ก็ออมรับบทเป็นรีน่านะคะ ก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็สนุกมากๆ กับการได้มาเจอพี่ๆนักแสดงแล้วก็ขอบคุณพี่ลีพี่หน่อยด้วยค่ะ
เพลงด้วยจ้ะ
หนูไม่เคยเล่นหนังแอคชั่นเลย
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก
น่ารัก
หนูตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่า หนูก็ทำได้
แต่หนูก็ทำได้มาแล้วนะ
ใช่อยากเล่นอีกเรื่องหนึ่ง
อยากเล่นอีกเรื่องหนึ่งพี่ลีน้องอยากเล่นอีกเรื่องหนึ่งค่ะน้องบอกโอเคขอบคุณด้วยค่ะไปทางฝั่งนักแสดงรุ่นใหญ่กันบ้างนะคะ สาวสาวสาวรุ่นใหญ่สาวใหญ่สาวใหญ่นิดนึงเป็นยังไงบ้างคะพี่บทนี้เห็นบอกว่าเป็นตัวร้ายสุดๆเลยพี่เลยพี่เลยค่ะ
ค่ะก็ในเรื่องนะคะเจนนี่รับบทเป็นไวเลตค่ะไวเลตก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งเด็ เอเจนซี่นะคะก็คือเป็น Big Boss เลยค่ะ ก็รู้สึกท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจริงๆ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ค่ะ
ก็รู้สึกต้องเล่นทำการบ้านเยอะมากๆ เพราะว่าต้องเล่นให้ละเอียดแล้วก็มันมีความพิเศษมากๆ อย่างที่พี่เต๋าบอกคือจะมีความเป็น comic นะคะ เหมือนมีความเป็นตัวการ์ตูนในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบสนุกมากเวลาเล่น
ขอบคุณค่ะ ทางด้านพี่หญิงค่ะอีกคนนึงค่ะ อันนี้เล่นเองเจ็บเองไม่มีคิวไม่มี
ใช่ค่ะ
stand-in ต่าง
ไม่มี stand-in ไม่มี stunt ค่ะหญิงนะคะ รับบทนีน่าเดอะเฟเลสค่ะ เป็นตัวที่บู๊หนักสุดในเรื่องเรียกได้ว่าอย่างนั้นเลย แล้วก็ได้รับภารกิจจากคุณไวโอเลตค่ะ ให้ไปทำภารกิจบางอย่างในเรื่องนี้ค่ะ ก็หญิงก็จะอยู่ภายใต้หน้ากากสีขาวนะคะ ก็ยังไงฝากทุกคนติดตามผลงานการบู๊แอคชั่นของพวกเรา ทั้งทีมด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะใกล้จะจบแล้วค่ะใกล้จะจบแล้วเพราะว่าตอนนี้นะคะใกล้เวลาจะเริ่มแล้วนะคะก็ขอถามนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้ได้มีการทดลองฉายรอบพิเศษให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยหลายๆมหาลัยด้วยนะคะซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ดีมากๆเลยอยากให้นักแสดงเอาเริ่มที่น้องพลอยเอาแค่น้องพลอยก็ได้เป็นตัวแทนนะคะพูดถึงความรู้สึกกันสักนิดค่ะ
จริงๆ เป็นหนังที่ตื่นเต้นมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าก็อยากเห็นเหมือนกันว่าในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากจริงๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปชมกันเยอะๆ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมาถึงตอนนี้ค่ะอยากให้พี่เต๋าฝากอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดนึงเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับวันนี้รอบเพสนะฮะแล้วก็ 22 มิถุนายนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ทั่วประเทศ คุณจะต้องรู้จักอีหนูอันตราย อยากรู้ว่าเขาอันตรายแค่ไหน คุณต้องไปดูครับ ขอบคุณนะครับ
ปรบมือให้กับทีมนักแสดงด้วยค่ะ พลอยอยากฝากอะไรสักนิด
ก็ได้ข่าวว่าหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ของเรานะคะเพิ่งได้ไปฉายได้รางวัลที่นิวยอร์กใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆว่าแบบเฮ้ยเราได้เราเลือกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นหนังที่เราทุกคนเนี่ยตั้งใจ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปดูด้วยเลยไปไหมไปไหม โอเคอยากไปไปด้วยกันเลย
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับทัพนักแสดงและก็ผู้กำกับของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะ